จากคนรู้จักมาเป็นคนฮักที่รู้ใจ ศึกษากันนานแค่ไหน หัวใจจึงยอมรับกัน จากวันแรกพบจนบรรจบเป็นแฟนผูกพัน กี่ปีกี่เดือนกี่วัน อยากให้อายนั้นคำหนึ่ง เมื่อคราวนับหนึ่ง เงินบาทสลึงยังแบ่งปัน สืบสานกันมาด้วยฝัน หนักเบาสองแรงฉุดดึง อาจมีบางครั้งที่ทำให้สัมพันธ์รักตรึง แต่ใจที่ร่วมเป็นหนึ่ง ก็ดึงเราพ้นทางตัน แล้วใครกัน มาปั่นให้ใจอ้ายเปลี่ยน คำฮักที่เคยร่วมเขียน สีหมึกจางลงทุกวัน มีบ้านมีรถ อนาคตที่เคยร่วมฝัน ทำท่าจะพังกลางคัน น้องจึงหวั่นใจยิ่งนัก <laughs> ญาติกันได้พี่น้องไว้แล้วข่อยมาหาสิแตกเด้พวกเนี่ยมาแล้วนะพี่น้องเนาะญาติพี่น้องขึ้นฮอดโอ้ยไผขึ้นฮอดมันก็ยาโอ้ยขึ้นฮอดข่อยนะพี่น้องเออฟังข่อยก็ฟังมันจบแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอร้องขอร้องขอร้องนึกเสียว่าสงสาร <laughs> พูดอันนี้เด้อพี่น้องนะโอเคมื้อนี้ว่าเรื่องอย่างนั้นยาโอ้กูมันไปไกลไปแย่กูไปขึ้นหิ้งเลย <laughs> ไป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 กินน้ำโค้กน้ำส้มในบ้านเลยเล่นกับกุมารกันพี่น้องโอ้ยมื้อนี้มีเรื่องตลกให้ฟังพี่น้องเนาะ ข่อยเว้าเพื่อนแต่เมียฝรั่งแล้วพี่น้องซุมเมียฝรั่งคือตัวข่อยแล้วพี่น้องเนาะเมียฝรั่งคนลางคนก็ดีดีนะพี่น้องนะลางคนนี่ก็โอ้โหปลาตัวเดียวเน่าหมดเลยอะ <laughs> ในฐานะอะไรเนี่ย ในฐานะกูก็เป็นเมียฝรั่งหนึ่งคนไงพี่น้อง <laughs> เอ้ยว่าไปหัวไปนะฮะ อันย้ายจะเป็นดราม่าขำขันนะฮะพี่น้องแต่ว่าไปถืกไผกระซังนะพี่น้องเด้อต้องขออภัยนะพี่น้องเด้อถ้าถืกใจก็กดไลค์ให้นะเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่ามากันนี้ไปโลดนะ <laughs> แต่ว่าขอบคุณเด้อที่มาเป็นวิวให้ข่อย <laughs> ฟังมันจบโฆษณาโฆษณาก็ฮู้จักเมืองแน่มันสิได้ทันสมัยเด้อพี่น้องเด้อว่าขายหยังแน่น่ะอย่าไปกดข้ามกดข้ามหลายมันบ่ได้จักเซนดอกแต่ว่าอยากให้พี่น้องทันสมัยนะ <laughs> อุ้ยมื้อนี้เว้าเรื่องเมียฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิมาเป็นเมียฝรั่งนี่มันเป็นแบบใดนะฮะโอ้โหถ้าข่อยปล่อยคลิปเก่านะพี่น้องเนาะชีวิตแม่คุณโสนั่นโอ้ยพวกเจ้าจะได้หัวขวัญนะเจ้าหัวขวัญได้ว่าข่อยฮ้องไห้ <laughs> นะจ๊ะ อันเมียฝรั่งโลกสวยทั้งหลาย ฟังไว้นะ <laughs> ใครมั่งจะไม่อยากมีโลกสวยนะพี่น้องนะ แต่อัญญามี อัญญาเก็บไว้ชมคนเดียวไง แต่โลกความจริงอัญญาพูดหมดนะจ๊ะ เว้าพื้นเมียฝรั่งนะพี่น้อง อันผู้ลางคนน่ะนะ ร่ำรวยนะ ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ แต่ตอนที่มันยังไม่รวยมันไม่คิดนะพี่น้องนะ เดินตามบาร์นะ ชายหาดอะไรประมาณนี้นะพี่น้องนะ กูก็เดินเหมือนกันละพี่น้องนะ ไปเดินเล่นเล่นน้ำนะฮะ ส่วนสิได้นี่พี่น้องนะ เจ้าไปเมืองเมียงพัทยาได้พี่น้องเด้อ เมียงพัทยานี่นะ ข้อยเปิดบาร์อยู่พัทยานี่ 10 กว่าปีแล้วพี่น้องเด้อ เขาก็แต่งตัวไปอย่างหรูหราล่ะพี่น้องนะ เขาก็ว่าเป็นตัวเดียวกันหมดละพี่น้อง ถ้าเข้าเมียงอะ <laughs> ว่าแต่ย่างกับฝรั่งก็ตัวเดียวกันหมดพี่น้อง ตัวอะไรก็ว่าคุณโสเด้เนาะ <laughs> ข้อยก็บอกว่ากูก็โสไงนะ กูแม่คุณโสเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> ตัวแม่ ตัวแม่นะจ๊ะ ก่อนลูกจะชิมเนี่ยให้แม่ชิมก่อนได้เปล่านะ บางทีลูกมันก็หวงนะ ไม่ได้นะแม่นะ แม่เป็นแม่นะ อะไรประมาณนี้นะ <laughs> นะจ๊ะ มานี่ ลืมกำพืดนะฮะ ลางคนน่ะ กำพืดหยังอีก กำพืดเก่าๆ ลืมความทุกข์ความยากความลำบากนะฮะ จังกี้เมียฝรั่งเนี่ยนะ น้อยคนเราสิฮู้จักกระเป๋าแบรนด์เนมนะพี่น้อง ขาจะไปดำนา อันให้บักหอยคันกินขาละพี่น้องเด้อ ถ้าข้อยเว้าว่าแม่นนี่ โอ้ย <laughs> ข้อยเซาเว้านะพี่น้อง ถ้าว่าแม่นก็กดไลค์นะพี่น้อง ทุกคนนี่ผ่านความลำบากนะฮะ ตัดอ้อยถากหญ้าถากหยูมาเนี่ย ข้อยเฮ็ดมาหมดแล้วนะพี่น้อง แต่ว่านาข้อยบ่เคยดำนะพี่น้อง ดำบ่เป็น เฮ็ดนาบ่เป็นนะฮะ เฮ็ดไร่เป็นอยู่นะฮะ ตัดอ้อยถากหญ้าเป็นอยู่นะฮะ เพราะว่าอัญญาไปใหญ่อยู่ระยองนะฮะ ไปอยู่ระยองแต่ 2 ขวบนะฮะ พ่อแม่นี่พาไปรับจ้างนะฮะ ก็เรียนอยู่ระยองจนว่าจบแล้วเข้ากรุงเทพฯเลยนะฮะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดนาบ่เป็นนะฮะ กินข้าวเป็นอยู่ <laughs> เมียฝรั่งนะ ลืมตัวแบบไหนเต้ พอได้ผัวฝรั่งเสร็จใช่ไหมพี่น้อง ทีนี้ก็ชอบเอาไปเปย์พ่อซ้ายนะฮะ พ่อซ้ายนะฮะ ตามคาราโอเกะพุ้นละพี่น้องเด้อ เอาไปเปย์ สายเปย์ ข้อยก็สั่งสอนลูกน้องข้อยเด้อ ถ้ามึงทำแบบนี้นะ มันไม่รุ่งหรอกนะฮะ คนที่หากินกับฝรั่งนะฮะ แล้วไปเปย์แบบเนี้ย ชีวิตไม่มีเจริญนะฮะพี่น้อง แล้วก็ผู้ลางคนก็อยู่กับผัวฝรั่งก็คิดฮอดผัวเก่า จักสิไปคิดฮอดหาสิแตกอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ได้ของใหม่แล้วนะฮะ หรือว่าของใหม่บ่ถืกใจเจ้าล่ะพี่น้อง <laughs> มันไม่อิ่มไง ฮะ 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 <laughs> แล้วมายุ่งอะไรเขา กูอยากรู้ไง <laughs> พวกเจ้าก็อยากฮู้ ก็อยากฮู้กันนะฮะ แต่ว่าของข้อยเนี่ยแซ่บตลอดนะคะ แซ่บตลอดนะคะ แซ่บเวอร์ เวอร์ เวอร์ <laughs> นะจ๊ะ แซ่บไม่แซ่บมันอยู่ที่ตัวเรานะคะพี่น้องนะ ดีไม่ดีมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ ถ้า เจ้าดีเจ้าบ่ออกมานั่งเว้าพื้นผัวเจ้าดอกพี่น้องแม่นบ่ เว้าพื้นผัวเก่าผัวใหม่ เว้าพื้นผัวเก่าให้ผัวใหม่ฟัง ใครมันจะไปรับได้ ถ้าเกิดเขาพูดเรื่องเมียเก่าให้มึงฟัง มึงรับได้ป่ะ อย่างง้นอย่างนี้ว่าเมียเก่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ เอามาเปรียบเทียบก็ไม่ดีนะคะ สังคมนะคะ เฮาสิมาเว้าออกคลิปออกหยังนะคะ นินทาครอบครัวนี่นะ ลูกผัวเดี๋ยวข้อยบอกหลายคลิปแล้วฮะ ถ้าเจ้าเลิกกับเพิ่นมื้อใดนะ เป็นความมานะ แล้วเพิ่นฮู้ว่าเฮานี่เป็นยูทูบเบอร์นะ เพิ่นมาเปิดคลิปเบิ่งนี่นะพี่น้องนะ แล้วมีคนแปลเพิ่นฟังนี่นะ เจ้าคิดเอาเองว่าเจ้าสิเดือดร้อนตรงใดบ้างนะฮะ นะฮะ หนึ่งนะฮะ หมิ่นประมาทนะฮะ หมิ่นประมาทนะฮะ <laughs> บอกให้เป็นความรู้ไงนะพี่น้องนะ ไอ้สิ่งดีๆก็เอามาสรรเสริญบ้างนะฮะพี่น้อง อันนี้ข้อยเว้าเหมารวมนะพี่น้องแล้ว ข้อยบ่ได้ว่าผู้ใดนะคะ ข้อยพูดตามที่ข้อยมองเห็นนะฮะ และตามที่ข้อยผ่านมานะฮะ จากที่ว่าข้อยเป็นเจ้าของบาร์นะฮะ เป็นตัวแม่นะฮะ ข้อยจะรู้เลยนะฮะว่าเป็นแบบใดนะฮะ เมียฝรั่งเองก็ต้องรู้นะฮะ ลางคนก็เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานบาร์เด้อพี่น้อง ลางคนเพิ่นก็มีพี่มีน้องนะคะ ติดต่อมาหรือว่าลางคนเพิ่นก็มาอยู่เมืองนอก พี่น้องเพิ่นมาอยู่เพิ่นก็เอาลูกเอาหลานมา เพิ่นก็มาได้ผัวเมืองนอก อันนี้ข้อยเว้าเฉพาะคนที่เคยผ่านตรงนั้นนะฮะ นะฮะ ถนนคุณโสมานี่นะฮะ เจ้าอย่าลืมโตหลายนะฮะ ถ้าเจ้าบ่มีผัวฝรั่ง ป่านนี้เจ้าก็กินปลาแดกเมี่ยงอยู่บ้าน ดำนา นะ บาดนี้พอได้เป็นมาดามแล้ว โอ้ย สะอิดสะองแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็แบรนด์เนมอันนั้น เดี๋ยวก็แบรนด์เนมอันนี้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง อย่างกี้เจ้าได้หยัง ได้ถุงปุ๋ยหาหน่อไม้ ข้อยบอกแล้วนะคะ <laughs> ไป เสื้อผ้าก็ใส่ถุงปุ๋ย บ่ได้ใส่ดอกของแบรนด์น่ะ เนาะ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ย ลาแล้วเด้อบ้านเก่า ดินแดนที่เราเกิดมา <laughs> แล้วล่ะพี่น้อง เว้าลงไปนะคะ นะคะ โลกออนไลน์นี่มันดาบสองคมนะพี่น้องเด้อ ดาบสองคมนะคะ ข้อยก็อยากเตือนเมียฝรั่งนะคะ ที่ชอบว่าให้ฝรั่งนะคะ ข้อยก็บ่ได้เข้าข้างฝรั่งดอก อันที่เพิ่นบ่ดีนะคะ หรือว่าเล่าเรื่องเพี้ยนเรื่องหยังที่ประสบการณ์หรือการแชร์นี่นะคะ ต้องเอาประสบการณ์มาเว้าเนาะ เพื่อเป็นข้อคิดแง่คิด อันนี้ดี ดีมากนะพี่น้องว่าอยู่แบบอันเมืองนอกมันเป็นจั่งใดนะคะ อยู่กับฝรั่งมันเป็นจั่งใดนะคะ ผัวเป็นจั่งใดก็ อันผัวเป็นจั่งใดนี่ก็เอาความดีเว้าพร้อมนะคะ ความดีเพิ่นพร้อมนะคะ เป็นหยังเฮาอยู่กันบ่ได้ อันนั้นนี่เฮาก็สร้างกระแสขึ้นมา ไม่ใช่แบบ มึงก็บ่นอยู่นั่นแหละ บ่น บ่น บ่นนะ ก็รู้อยู่ว่าเป็นคอนเทนต์น่ะพี่น้องนะ คอนเทนต์เขานะคะ นะคะ คอนเทนต์เราก็ฟังไปนะคะ แต่บางคนเขา โอ้ย อัญญาก็ไปอ่านเยอะนะคะ ก็เจอด่าเยอะนะคะ การทำคลิปดราม่าก็ต้องมีการต่อว่าต่อขานนะพี่น้องเนาะ FC เขาก็ต้องมี คอมเมนต์บ้างนะคะ เพื่อเตือนสตินะคะ เตือนสติช่องเรานะคะ อัญญาเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องนะ คอมเมนต์อัญญาเนี่ย แล้วก็กลับไปทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องบางช่องก็ไม่มีช่องนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ พี่น้อง FC ที่ไม่มีช่องแล้วเข้ามาฟังอัญญาพูดนะคะ ที่ข่อยเว้าอยู่นี่คือว่าอยากบอกพี่น้องนะคะ ว่าอันโลกออนไลน์มันเป็นดาบสองคมเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าสิเว้าหยังนี่ เจ้าให้นึกถึงผลอนาคตพร้อมนะพี่น้อง นะคะ ทุกอย่างมันเกี่ยวอนาคตหมดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> ข่อยก็บอกซ้ำนี่ละพี่น้องนะ ข่อยเป็นตลกผู้หวังดีนะ ผู้เสือกอะไรเขาเนี่ย โอ้ อยากบอก <laughs> กูมันไปได้แล้ว <laughs> นะจ๊ะ แค่นี้เลยพี่น้องนะ <coughs> มันสิยาว ย่านพี่น้องคร้านฟังนะเนาะ นั่นละ อย่าลืมกำพืดเจ้าของนะคะ นะฮะ ส่วนเจ้าสิมีของแบรนด์เนม เจ้าสิมานั่งอันแต่งหน้าสวยหรูอยู่นี่นะพี่น้อง จังกี้เจ้าเฮ็ดหยัง เฮ็ดนาแม่นบ่ หน้าดำปี้ๆ นะคะ หาสอนฮวกสอนกบ แม่นบ่ล่ะ พอเป็นมาดามน้อยแล้ว โอ้โห อาการ อ่ะ เว้าต่ออีกหน่อยก่อน จักว่าฮอดไสแล้วหันเนาะ ต่อคลิปหน่อยหนึ่ง <laughs> นะจ๊ะ อย่าลืมตัวหลายเด้อพี่น้องเด้อ เจ้านี่ถ้าบ่มีผัวฝรั่งนี่นะ ให้คิดเบิ่งว่าชีวิตเจ้าสิเป็นแบบใด แล้วผัวมันหายาก ข้อยบอกหลายเทื่อแล้วนะคะ จั่งเฮานี่หาผัวได้ก็ดีแล้วนะคะ เด็กน้อยรุ่นใหม่เกิดมานี่นะคะ มีแต่คนงามๆ นะคะพี่น้อง นะ โชคดีที่มันเป็นยุคของเรานะคะ ยุค 24 ชั่วโมงนะ การอันไปเที่ยวนี่ 24 ชั่วโมงเนาะ เปิดปานเซเว่นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในเมืองพัทยา บ้านอัญญาอยู่พัทยานะคะ จังตะกี้นะคะ เปิดบ่ายหั่นนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ หลัง 10 ปีมานี่ก็ตี 2 แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ก็เริ่มหากินลำบากขึ้นนะคะ <laughs> นั่นละพี่น้องเด้อ นะคะ ก็บ่ต้องไปลืมโตอิหยังมากมายนะคะ สะอดสะอง ก็มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ แต่ว่าเตือนสติกันนะพี่น้องเนาะ อันผู้ลางคนก็ว่า มาอยู่เมืองนอกต้องทำงาน อันนั้นอันนี้ อันนี้อันนั้นนะคะ ต้องหาความรู้ อันนั้นก็ดีอยู่นะคะพี่น้องนะ จั่งข่อยบ่ได้เฮ็ดงาน ข่อยก็บ่มีความคิดเห็นนะคะ เพราะว่าข่อยเฒ่าแล้ว เนาะ เลข 5 ไปแล้วนะคะ แต่คนบ้านเพิ่นก็หางานยากนะคะ มันไม่เหมือนที่ผ่านๆ มา เหมือน 20 ปีที่แล้วนะคะ คนที่มาอยู่ก่อนเขาก็จะมีงานทำใช่ไหมพี่น้องนะ ไม่มีใครไม่อยากทำงานนะคะ แต่งานเราอะต้องรู้ว่า งานในบ้านมันก็งานในบ้านเหมือนเดิมแหละพี่น้องนะ <coughs> บ่ต้องไปอันเว้าพื้นผัวคักกะด้อแกแด้ บ่ดีก็เลิกไปเลย ข่อยบอกแล้วนะพี่น้อง <laughs> ดูซิ มึงจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ใช่ไหมพี่น้องนะ มานี่เลิกตอนเฒ่านี่ พี่น้องเจ้าคิดเอาเองก็แล้วกัน ถ้าเจ้าไปเลิกกับผัวฝรั่งตอนเฒ่านี่ เจ้าสิลำบากขนาดใดนะคะ เจ้ากลับคืนไปหาผัวไทยแม่นบ่ล่ะ ข่อยอยากรู้ว่าเงินเจ้าหมด มันก็คืออันเก่าล่ะพี่น้องนะ กินเบอร์ 40 45 ไปนะฮะ ตอนมีเงินอะไรก็ดีหมดจ้ะ นะจ๊ะ ตอนหมดตังค์อะนะ ข่อยเห็นแล้วลูกน้องข่อยหลายคนนะคะพี่น้องนะ กลับคืนมาหาข่อยคือเก่านะคะ เพราะอะไร ลืมตัวไปชั่วขณะไงพี่น้อง บอกแล้วนะคะ นี่ละเด้อ สังคมอ่ะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง อันนั้นเขาก็อยากมีดอก อันนั้นอันนี้นะคะ ไม่อิจฉาใครนะคะพี่น้อง ดีใจด้วยนะคะ ที่พี่น้องได้ใช้ของแบรนด์เนมแล้วใครก็อยากจะใช้นะคะ แต่ก็อย่าลืมกวนอิมสปริงซองก็แล้วกันนะพี่น้องนะ <laughs> นี่บอกนี่เวียนะคะ <laughs> สมัยข่อยรุ่นสปริงซองนะพี่น้อง <laughs> เภสัชนะ แป้งเภสัช นั่นละ เอาพอขำขันนะคะพี่น้องนะ เราก็ต้องอุดหนุนทุกอย่างแล้วนะพี่น้องนะ ของแบรนด์ของอะไรเนาะ เราก็ต้องอยากมีมั่งครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหมพี่น้อง นะคะ ข่อยนี่ใฝ่ฝันขนาดแล้วพี่น้อง ข่อยทุกข์ข่อยยากนะ ชีวิตข่อยฝันอยากได้โทรทัศน์สีนะคะ กับรถมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะคะ โอ้ มันช่างนุ่มสบายนะคะ เจ้าเชื่อบ่ข่อยประสบความสำเร็จนะคะ นะคะ อายุ 32 ปี ข่อยก็มีทุกอย่างแล้วนะคะพี่น้องนะ มีทุกอย่างนะคะ Z4 มีแล้วนะคะ ชีวิตไม่อยากได้อะไรนะคะ 4 ล้าน 5 ข่อยขับแล้วนะคะ รถข่อยนะคะ สี่คันจอดเรียงกันเทอเลย แค่อยากรู้ว่ามีแล้วมันเป็นยังไง เมียฝรั่งชอบอวดไงพี่น้อง ข่อยนี่แหละ เมียฝรั่งชอบอวด เห็นข้างบ้านซื้อไม่ได้เลยอ่ะ กูเอามั่งไง เอาไปเอามากูก็หมดไง <laughs> ขายแดกหมดนะพี่น้องนะ ก็แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ขอให้มีบ้างแค่นั้นเองนะคะ แต่เตือนว่าใช้อย่างมีสตินะคะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะหมดเหมือนอัญญานะคะ ข่อยหมดย้อนเล่นเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่คลิปเก่าข่อยบอกนะคะ ดีนะที่ผัวยังอยู่อ่ะ ไล่ให้หนีไป ไป ไป ไปกับลูกโลด มันก็บ่ไปนะคะ อยู่ไหนก็อยู่ด้วยกันเนี่ย คือเขารักเรานะคะ คืออันนั้นก็ถือว่าเธอฮอลิเดย์นะคะ อันนี้แหละที่ค่อยไม่มีการนินทาแฟนนะคะ เพราะว่าบางคนก็เจอดี บางคนก็เหลือจะอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าใจอยู่ดอกเด้อพี่น้อง แต่ว่าการออกมาดราม่าก็ต้องระวังนะพี่น้องนะ มันเป็นดาบสองคม หาเทื่อเขาไปได้เมียไทย หาเทื่อเขาคึดดีคึดร้ายขึ้นมา เขาโมโหขึ้นมา เว้าแต่พื้นเขานะ เขาฟ้องร้องขึ้นมานี่ เขาเดือดร้อนนะพี่น้อง อัญญาก็เตือนสติเท่านี้แล้วเด้อพี่น้อง แล้วแต่ความคิดไผมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเว้าสู่กันฟังนะฮะ อันใดมันมาอยู่เมืองนอกแล้วมันเป็นแบบใด มันอีหยังแน่นะฮะ ก็แชร์ความรู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มาเก่าผู้มาใหม่นะฮะ ข่อยมาใหม่คือกันนะฮะ ข่อยก็มาใหม่ 5-6 ปีนะฮะ ข่อยก็ฟังนะฮะ อันกฎนั่นกฎนี่เฮ็ดแบบใดแบบใด พี่น้องเขาก็เว้าสู่ฟังนะฮะ อันนั้นเป็นสาระที่ดีมากนะฮะ แต่ว่าไอ้เว้าพื้นผัวเฒ่าผัวแก่ อันนั้นอันนี้นะฮะ เจ้าอย่าไปหวังอยากได้สมบัติเขาเด้อพี่น้องเด้อ เผลอๆเจ้าไปก่อนเขานะฮะ นะฮะ บ่ได้หยังซ้ำนะฮะ <laughs> ไปแล้วเบื่อว่ะ ไปนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเล่นใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ขวัญใจคนยากคนตลกนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ที่เข้าชม FC ใหม่ FC เก่านะคะ FC ข้างนอกข้างในนะคะ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายเจ้าของระฆังทุกคน ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ มีทรัพย์นับแสน มีแฟนคลับนับล้าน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 นะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนานะคะ See you in clip นะคะ my friend บ๊ายบาย มั่ว